Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้ก็ผมก็จะเป็นคราวของ clan ลิงโจ๊กเกอร์นั่นเองที่พี่ชินจะมาทำแนวทางการจัด deck ให้ดูว่าลิงโจ๊กเกอร์สาย Star Vader Chaos Breaker Dragon นั้นเนี่ยมีแนวทางการจัด deck อย่างไรบ้างพี่ชินใส่อะไรลงไปบ้างเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ให้ดูกันไปเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับผมคงต้องขอย้ำเหมือนทุกทีนั่นก็คือนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องจัดตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใครมีไอเดียใหม่ๆอยากจะปรับเอาไหนออกไหนเข้าก็ทำได้เลยนะครับผมตามสบายเลยเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างให้ดูเท่านั้นเองโอเคเกริ่นมาพอแล้วนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็เราไปดูกันดีกว่าว่าพี่ชินใส่อะไรลงไปบ้างนะจ๊ะ เริ่มต้นที่เกรดศูนย์ตัวเริ่มก่อนนะครับผมเราก็จะใช้นี่เลย Star Vader Dusktail Unicorn เป็นตัวเริ่มนะครับผมด้วยความสามารถที่สามารถล็อกซ้ำได้นั่นเองทำให้เกิดการตัดเกมที่ดียิ่งยวดนะครับผมไม่ใช่แค่นั้นเขายังติดชื่อ Star Vader ด้วยทำให้เมื่อเข้า soul ไปปุ๊บ Chaos Breaker ก็สามารถใช้สั่งใช้งาน skill ต่อได้นั่นเองนะครับผมรวมถึงสามารถ combo ต่อเนื่องได้อีกเรียกได้ว่าเป็น unit ที่เหมาะกับการเล่น combo คู่กับ Chaos Breaker จริงๆนะครับผมอ่าใส่มาเลยตัวหนึ่งนะครับผมจากนั้น trigger จ้าก็จะใส่ Critical Trigger นะครับผมมาทั้งหมด แปด ใบอ่าแต่ทุกตัวติดชื่อ Star Vader หมดเลยนะครับผมทั้ง deck เลยก็ว่าได้ แล้วก็ Heal สี่ แล้วก็ Draw สี่ นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าอัดมาเป็นคลิกเต็มๆเลยคลิกแปด Draw สี่ Heal สี่อ่าจริงๆแล้วเนี่ยสายสายนี้เนี่ยยอมรับว่ามันเป็นสายที่จั่วแรงอยู่แล้วทำไมถึงใส่ Draw มาอีกก็เพราะว่ามันต้องมี step ของการทิ้งแล้วเดี๋ยวค่อยจั่วคืนดังนี้ถ้าเกิดเรามี Draw Trigger มาช่วยนิดนึงเนี่ยมันก็จะโอเคมากกว่าอาจจะคือจะจั่วได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นสไตล์พิชินละกันก็จะใส่คลิปแปด Draw สี่ Heal สี่ ส่วนตัวเริ่มก็ใช้ Dusktail Unicorn โอเค เรียบร้อยกับเกรดศูนย์นะต่อมาดูที่เกรดหนึ่งกันต่อเลยนะครับผมเกรดหนึ่งก็จะใส่ พี จี นะครับผม Star Vader แห่งกำแพง Prometheum ใส่มาเลยสี่ใบ ต่อจากนั้นก็จะใส่นะครับผมตัวปั๊มพลัง boost มาตรฐานนั่นก็คือ Star Vader กรงเล็บปีศาจลันตันนั่นเองใส่มาสามใบจ้า ต่อด้วยตัวตี หมื่น นะครับผม ตัวตีมาตรฐานเกรดหนึ่งนั่นก็คือ Star Vader กระสุนมารเนออนนั่นเองก็ใส่มา สามใบ แล้วก็ใส่ตัวใหม่มาเล่นกับ Chaos Breaker นะครับผมนั่นก็คือ Star Vader Chaos Beat Dragon นั่นเองใส่มา สอง ใบนะครับผมใส่น้อยไม่เป็นไรเรามี Colony Maker คอยลากอยู่แล้ว และ สองใบสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Star Vader แห่งประตูคุก Palladium นั่นเองเอามาช่วยถ่วงเกมคู่แข่งด้วย ช่วยเติม soul ด้วยให้ Chaos Breaker มี soul ใช้เรื่อยๆนะครับผมก็ใส่มาอีก สอง ใบเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่ใส่มาทั้งหมดใน deck ตอนนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ตามมาด้วยเกรดสองต่อเลยเนาะอ่าเกรดสองก็จะใส่นะครับผม Star Vader Mobius Blade Dragon ใส่มา สาม ใบนะครับผมช่วงยืนเกรดสองตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่ากดดันคู่แข่งได้ดีมากๆเลย ใส่มา สาม ใบจ้า ตามมาด้วยนะครับผมตัวตี หมื่นสองพัน นะครับผมนั่นก็คือ Star Vader ไร้เทียมทาน Radon ใส่มา สี่ ใบนะครับผมอ่านมาเต็มๆเลยเน้นตีหนักๆไปก่อน และสุดท้ายก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมกับ Star Vader Colony Maker ตัวเรียกพวกของ Link Joker ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็แล้วแต่เราจะเรียกเอาอะไรมา เราอาจจะเรียกอาร์พอลาเดียมก็ได้ จะเรียก Chaos Beat ก็ได้ หรือว่าจะเรียกตัวไหนก็ได้นะครับผมขออย่าเรียก พี จี มาละกันเท่านั้นเอง เป็นตัวที่เรียกได้ว่า combo ได้ดีจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันลากเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าได้หนึ่งใบไงแต่เราก็คงไม่ลาก trigger เนาะเราก็ลากพวกเกรดหนึ่งนี่แหละมาเล่นกัน เป็นตัวเติมสนามที่ดีมากๆนั่นเองนะครับผมบางทีเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ตั้งแต่ต้นเกมเพราะว่าบางทีอ่า บางว่าเราเราเจ็บหนักอะไรเงี้ยก็ได้ใช้เร็วว่าไปท่านนะครับผมก็แล้วแต่ละกันบางบางทีแบบเล่น Link Joker เราโดน damage หนักๆเราก็มีโอกาสสวนคืนได้ไวด้วยการกด skill ต่างๆไงเพราะยังไงก็ตาม Link Joker ในตอนเนี้ยจะเริ่มมีบทบาทออกออกไม้ตายออก skill อะไรมากขึ้นในช่วงที่แบบว่าโดนไปสี่ damage แล้วเพราะส่วนมากจะเป็น limit break สี่หมดเลยนะครับผมเกรดสามก็จะมี Star Vader Infinite Zero Dragon ที่เป็นตัว break ride นะครับผมและตามมาด้วยตัวคุมเกมสุดหล่อของเรานั่นก็คือ Star Vader Chaos Breaker Dragon เช่นเคย คราวนี้อย่างที่บอกก็คือ Link Joker เนี่ยเป็น clan ที่อ่าไม่ค่อยโดดเด่นในช่วงต้นเกมบ้างนักในตอนนี้นะ จะเป็น clan ที่ค่อนข้างจะแสดงความสามารถได้ในช่วงสี่ damage หรือเกรดสามเป็นต้นไปนะครับผม ดังนั้นในการเล่นอ่า Chaos Breaker Dragon จะเป็นตัวที่คุมเกมได้ดีที่สุด ในช่วงต้นเกมเนี่ยอ่าบางคนอาจจะแบบโดนคีย์เยอะๆอ่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะครับผมต้องยอมนิดนึงหรือว่าโดนบุกกระหน่ำตีมานิดนึงไม่เป็นไรอาจจะต้องยอมนิดนึงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าช่วง limit break ได้เมื่อไหร่ตอนนั้นแหละจะสวนคืนแบบจังหนับเลยนั่นเอง วิธีเล่นนะครับผมก่อนอื่นก็คือจะยืนด้วย break ride ก่อนก็ได้ หรือถ้าเกิด break ride ไม่ขึ้นจะลง Chaos Breaker มาเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมคู่นี้เป็นตัวที่อะไรขึ้นก่อนก็ลงตัวนั้นก่อนอยู่แล้ว ถ้า break ride ได้ก็ดี เพราะเราจะได้ทำการล็อก สอง ทันทีนะครับผมจะ break ride ด้วยอ่า Infinite Zero ไปก่อนก็ได้ หรือจะรีบร้อน break ride เป็น Chaos Breaker Dragon ไปเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผม แล้วพอเราล็อกคู่แข่งได้ สอง ใบปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาบอกผ่านแล้วก็จะสามารถใช้ skill Soul Blast ยิงจั่วได้ได้รัวๆนั่นเองนะครับผม แต่นี่คือต้องคอยคำนวณ soul ได้ว่าพอหรือเปล่านั่นเอง ถ้าเกิด soul ไม่พอนะครับผมมันจะหมดพอดีแต่แบบพอเหลือตัวนึงอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใช้พอลาเดียมนะครับผมในการล็อกยื้อไปอีก turn หนึ่งแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอเข้า turn เราปุ๊บเราก็จะมี soul ให้ใช้ต่อนั่นเอง แต่ตามหลักแล้วปกติที่เล่นนะครับผมมันมักจะมี soul พออยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้มากนะ เพราะถ้าเกิดอยู่ช่วงสี่ damage แล้วเนี่ยอีกไม่กี่ turn เกมก็ใกล้จะจบแล้วนั่นเองอ่ะสมมุติแบบเนี่ยเรามีเกรดเราทำการ break ride ก็ได้อ่ะก็จะมีสามไม่ให้ใช้ใบหนึ่งนะครับผมอ่ะอาจจะมีอ่าอะไรให้ใช้อีกใบหนึ่งก็ได้อ่ะ Mobius Blade ที่ ride ไปอย่างเงี้ยแล้วอาจจะมีเกรดศูนย์ตัวเริ่มที่แบบว่าเอ้ยยัด soul เข้าไปแล้วล็อกเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะมีเกรดหนึ่งอื่นๆก็ได้ มันจะมี soul อยู่ประมาณอ่าสี่ใบอย่างต่ำนะครับผมสามารถอยู่ที่สามถึงสี่ใบ ซึ่งจริงๆเนี่ย และแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เรามีการล็อกยิงล็อกยิงคู่แข่งรัวๆเนี่ยก็ก็ก็เหนื่อยแล้วคู่แข่งก็เหนื่อยแล้วครับผม ส่วนมากบางทีเนี่ยเราล็อกขำๆก็ได้ ไม่มี soul ให้ยิงก็ไม่เป็นไร แล้วก็ล็อกไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆ Chaos Breaker เนี่ยมัน counter blast หนึ่งทิ้งหนึ่งแล้วล็อกหนึ่งอ่ะมันมันคุ้มมากนะครับผม เรื่องการจั่วเราก็จะมีจั่วคืนจาก skill ของตัวเขาเองอยู่แล้ว ก็คอยระวังเรื่องของอ่าปริมาณ counter blast ที่ต้องใช้นะครับผม รวมถึงอ่า soul ด้วย ส่วนมากนะครับผม counter blast deck เนี่ยจะค่อนข้างจะกินเยอะเพราะว่า Chaos Breaker กินหนึ่งอยู่แล้วนะครับผม แล้วเรายังมี Colony Maker มาช่วยลาก ซึ่งเจ้านี่ก็กินหนึ่งอีก ตัวเริ่มก็กิน counter blast อีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยอ่าจะเป็นตัวจะเป็นสายที่กิน counter blast ค่อนข้างจะเปลืองมากนั่นเอง ดังนั้นก็ส่วนมากจะใช้ skill ของ Chaos Breaker ได้ประมาณสักสอง สองครั้งใน หนึ่งเกม เพราะว่าส่วนมากเราก็จะใช้ Colony Maker ด้วย ใช้ตัวเริ่มด้วย อันนี้คือแล้วแต่เกมละกันส่วนมากวิชินใช้เต็มที่ได้แค่ สอง ครั้งถึง สาม ครั้ง counter blast ก็จะหมด แต่ soul มันก็จะเพียงพออยู่แล้วครับผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง soul เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้เยอะมากกว่า ดังนั้นเราต้องคอยคำนวณ soul ให้ดีนะครับผมรวมถึงคำนวณ counter blast ให้ดีนั่นเอง ในช่วงต้นเกมถ้าเกิดมีโอกาสดูเกมก่อน ถ้าเกมมันทำท่าจะยืดยาว เราเอา Colony Maker เนี่ย counter blast หนึ่งแล้วลาก Chaos Beast มาก่อนเลยก็ได้ เพื่อที่จะแล้วก็ที่เหลือก็คือคอยพยายามประหยัด counter blast ไว้ คอยให้อ่า Chaos Breaker มี counter blast ไว้ใช้ทุก turn Chaos Beast จะได้ boost ให้ Chaos Breaker ได้แรงนั่นเองจะได้แบบตีสองหมื่นหนึ่งเรื่อยๆ ไม่งั้นนะ Chaos Breaker ตีเบามากนะครับผม พยายามทำให้มันตีสองหมื่นหนึ่งขึ้นมาให้ได้ พยายามจับคู่ให้ได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเอ้ยเกมมันแบบทำท่าจะจบเร็วอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไรครับผมเราอาจเลือกที่จะลากใบนี้มาแทนก็ได้ เพื่อที่จะรีบปิดเกมรีบเราเราเราเยอะๆแล้วก็ตีปิดเกมไปเลยอะไรเงี้ยฝ่ายตรงข้าม intercept ไม่ได้เงี้ยก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าคิดว่าเอ๊ะเรามี Chaos Beast บนมือเราลงได้อยู่แล้วเราอาจจะเตรียมหานะครับผมลันตันมาลงช่อง rear guard ก็ได้อ่าแล้วก็ให้ยืนหน้าด้วยนะครับผมราดอนนั่นเอง เพราะถ้าเกิดมีการล็อกเกิดขึ้นหนึ่งครั้งอ่ะสมมติเข้า main phase กด skill Chaos Breaker ทิ้งหนึ่งล็อกหนึ่งอย่างเงี้ยรันตันจะเพิ่มอีก สองพัน นะครับจะกลายเป็น เก้าพัน เก้าพันบวกเก้าพัน ก็เป็น หมื่นแปดพัน ละ แล้วเจ้าลาดอนเนี่ยเมื่อตีอ่า van ติดชื่อ Star Vader ก็บวกอีก สามพัน ตัวนี้ก็จะตี สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นอย่าลืมทำให้เรียวตีแรงด้วย เราล็อกคู่แข่งแล้วก็จริง เรามีการเรียกพวกแล้วก็จริง เรามีการ retire แล้วก็จริง อย่าลืมทำให้เรียวตีแรง ถ้าเกิดทำได้ครบ van อ่า vanguard ของคู่แข่งจะเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าเป็น deck ที่แบบมันครบเครื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นล็อกตัดเกม ยิงจั่ว เติมบอร์ดด้วยอ่า Colony Maker รวมถึงปั๊มพลังแรงๆด้วยลาดอนกับลันตันอีกรองว่าคู่แข่งเหนื่อยแน่นอนนะครับผม แถมเรามี Chaos Beast คอย boost ให้ van ทุก turn อีกอุ้มมันจะตีแรงไปไหน ก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่ช่วงต้นเกมอาจจะลำบากหน่อย ช่วงต้นเกมนี่อาจจะต้องพึ่งอ่าโมบิสเบลดดากอนเป็นตัวยื้อเกมไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ลุ้นให้คู่แข่งไม่กาดนะ ช่วงต้นเกมต้องยื้อไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเข้าช่วงกลางเกมช่วง limit break สี่หรือช่วง break ride เมื่อไหร่เราจะเริ่มแสดงศักยภาพได้เต็มที่ ตอนนั้นแหละครับผมก็ถึงเวลาที่ต้องตัดเกมคู่แข่งจัดบอร์ดตัวเองให้ดีนะครับผมรวมถึงปั๊มพลังให้โหดแล้วก็ตีตีไปเรื่อยๆนั่นเอง โดนล็อกทุกๆ turn แถวหน้าเงี้ยรับรองครับผมว่าพลังบุกของเขาโหดหายแน่นอน ที่เหลือก็ขึ้นกับดวง trigger แล้วก็ความสามารถในการคุมเกมของคนแล้วครับผมว่าจะทำยังไงให้เก่งขึ้นนั่นเอง แต่โดยรวมสาย Chaos Breaker Dragon เป็นสายที่เล่นง่าย เพราะว่ามันครบเครื่องจริงๆนะครับผมฝึกเล่นนิดหน่อยไม่ยากเลย มันมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมบอร์ด Advantage การ์ดบนมือนะครับผมการตัดเกมคู่แข่ง การปั๊มพลังมันครบเครื่องจริงๆ เป็นสายที่เล่นง่ายในในในบรรดา Link Joker ทุกสายในตอนนี้แล้วนั่นเองครับผมเล่นง่ายจริงๆ ก็อยากให้ลองนำไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review นะครับผมแนวทางการจัด deck ของสาย Chaos Breaker Dragon ผมต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปล็อกก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายล็อกบ้านนะจะไปกินข้าวล็อกบ้านล็อกบ้านไม่ใช่ล็อกเดียวกะแปว